ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆนะครับ และแน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้ครัวคุณต๋อยยก
ยกครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับลานโปรโมชั่นชั้น
ใช่
1 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 สิงหาคมเลยครับ
ขอบพระคุณทุกความรักทุกความเมตตาและความเอ็นดูพวกเรานะครับโอ้โหหลั่งไหลกันมาแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่ง
ไม่ขาดสาย
ขอบคุณแฟนๆที่ยังนะเนี่ยต้องทักครับผมต้องทัก
เดี๋ยว
อ๋อเหรอไม่
ไม่ใช่ว่าผมพูดร้องพูดต้องรับไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ <laughs> คุณดูเดี๋ยวคุณลองร้องใหม่
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชาย
เดี๋ยวอันนี้ตัวเอกอะไรจะออกแล้ว
โดย
ไม่ยังไงก็ไม่ทักครับเพราะลำสวย
โอเค
โอเคครับต้องขอบคุณจริงๆเลยนะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณเซ็นทรัลพระราม
ครับ
2ด้วยแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมงานกับเราเราการันตีได้อย่างพูดตลอดเวลา มันก็พูดมันก็เหมือนคนแก่พูดนะครับแต่ว่าจริงๆก็แก่จริงๆนะครับแต่ว่าตั้งใจพูดจริงว่า จะทำงานอาหารหรือทำรายการอาหารถ้าในอกในใจไม่อยู่เรื่องความอร่อยทำไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าจะทำรายการอาหารแล้วมาบอกสูตรโน่นบอกสูตรนี่ทำโน่นทำนี่มาบอกว่าของของเรามีคุณภาพของของเราดีของของเราเหมาะสมสมราคาของของเราหายาก ไม่มีความหมายเลย สำหรับผมมันต้องอร่อยเพราะฉะนั้นเราทำครัวคุณต๋อยในทุกๆเมนูที่ออกรายการนี้
ครับ ใช่ครับ
เราเน้นตลอดเวลาว่าต้องอร่อย
ต้องอร่อยครับ
และที่สำคัญที่สุดพอเราไปทำยกทัพของเราก็อร่อยจริงๆฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าไม่อร่อยเรา QC เราจัดการตลอดเวลาแต่มันมีข้อแม้อยู่ตรงนี้ว่าเวลาที่คนชอบพูดว่าอร่อยของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ
ไม่เท่ากัน
ผมเชื่อจริงครับและผมรับฟังเช่นอร่อยของผมสองคนมันออกไปทางเผ็ดมากๆมันออกไปทางเผ็ดมากเลยแต่ของ
คนก็บอกว่าจะโอ้กินได้ยังไงเผ็ดขนาดนี้
โอ้มันเผ็ดเกินไปแต่ของอ้อเนี่ยอร่อยของอ้อก็คือเผ็ดได้แต่น้อยกว่านี้หน่อย
น้อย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 
แต่เห็นไหมฮะ ของอ้อยังพูดคำว่าเผ็ดน้อยของผมพูดคำว่าเผ็ดมากแต่ยังไงก็ต้อง
อร่อย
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 มันสำคัญอยู่ตรงนี้ต่างหากดังนั้นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ครับ Thank you very much
โอ้โห
เป็นไงเพื่อมีฝรั่ง
ไม่ใช่แล้วไปต่อไม่เป็นแล้ว <laughs> ได้แค่นั้นจริงนะได้แค่นั้นจริง
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมาก
วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันนอกจากครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลพระราม 2อีกนิดนึงฮะจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้
ครับ
ใช่
เท่านั้นเรื่องราวดีๆที่จะมาพูดกันในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เขากำลังเล่นอย่างสนุกสนานอยู่เนี่ยแต่จริงๆท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเขามีความสามารถพิเศษ เขาโยนนี้ขึ้นไปปั๊บเขาสามารถเอาปากรับได้เลย
โอ้โหแต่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 โอ้โห
ไปไหนวะนะไปไหนวะนะอา
มัน ไม่ลงมาแล้วนะครับมันไม่ลงมาแล้วนะฮะเอาปากมันก็แหกแน่นอนเลยนะฮะวันนี้เราพูดเรื่องราวของประโยชน์ของส้มเกลี้ยงหรือที่คนสมัยใหม่เรียกกันว่าส้ม
ป่ะ
ส้ม
เช้ง
เฉง
ส้มจีนส้มเช้งนะครับเหล่านี้จะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับถูกจัดให้เป็นพืชในตระกูลส้มในจำพวกส้มหวานครับรูปทรงของเขานะฮะแบบนี้นะฮะรูปทรงเขาจะเป็นแบบทรงกลมถึงกลมแป้นผลอ่อนเนี่ยจะมีสีเขียวเข้มครับแต่เมื่อแก่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแกมเขียวถึงส้มสดนะครับผิวของผลเขาจะมีตุ่มน้ำมันเล็กๆครับคุณผู้ชมกระจายอยู่รอบผลเลยนะครับเปลือกผลเนี่ยมันจะมีความหนาที่คุณโก้กำลังปอกอยู่นี่นะครับให้ดูนะครับเปลือกของเขาจะมีความหนาครับประมาณ 0.5 เซนติเมตรครับลักษณะค่อนข้างจะแข็งนะครับตัวเปลือกแต่รสชาติเนี่ยมันจะเป็นออกหวานอมเปรี้ยวครับเมื่อนำไปแปรรูปเป็นน้ำส้มคั้นสดนะครับจะมีน้ำที่แบบเป็นสีเหลืองนวลเลยนะมีกลิ่นหอมครับรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยครับการเลือกเนี่ยส้มเกลี้ยงที่มีคุณภาพดีต้องเป็นผลที่มีอายุ 8 เดือนขึ้นไปนะครับซึ่งจะให้ปริมาณน้ำในผลเนี่ยมากครับและมีรสชาติที่ดีเลยครับหากผลที่มีอายุมากกว่านี้มันก็จะค่อยๆจืดลงนะครับคุณค่าทางโภชนาการครับประกอบไปด้วยวิตามินเกลือแร่นะครับเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมวิตามิน A วิตามิน C ธาตุเหล็กเกลือแร่และโซเดียมครับที่สำคัญคือวิตามินซีเขา190 เซนติเมตรขึ้นไปเลยนะครับอะไรอะ
สูงฮะสูงไม่ต้องฮะช่วยฮะช่วย
วิตามินซีสูงนะครับ เขา
วิตามินซีสูงมาก
ช่วยป้องกันหวัดแก้รักษาโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดได้นะครับเนื้อของผลส้มเกลี้ยงเนี่ยให้กล้องดูได้เลยนะครับยังช่วยบรรเทาอาการพวกเจ็บคอครับเปลือกของส้มเกลี้ยงนะครับนำมารับประทานเพื่อบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับใช้เป็นยาแบบแก้ไข้ช่วยแก้อาการแบบไอเรื้อรังแบบนี้หลอดลมอักเสบช่วยกัดเสมหะช่วยทำให้เจริญอาหารครับส้มเกลี้ยงนี่นะครับเขายังมีไฟเบอร์และมีสารเพคตินสูงนะครับซึ่งเป็นตัวช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลจากทางเดินอาหารทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันลดลงได้นะครับและยังช่วยลดระดับไขมันในเลือดด้วยครับในตำรายาไทยเนี่ยเขาจะใช้เปลือกส้มเกลี้ยงนะครับผสมเป็นยาแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลายใจสั่นส่วนน้ำมันเนี่ยแบบนี้ น้ำมันส่วนตัวน้ำมันจากเปลือกส้มเกลี้ยงนะครับเขาจะถูกนำมาใช้เพื่อผ่อนคลายความเครียดหรือช่วยในเรื่องของการนอนครับแบบคนที่นอนไม่หลับเนื่องจากมีความกังวลนะครับและนำมาใช้รักษาผิวหนังอักเสบรักษาการฆ่าเชื้อโรคช่วยลดริ้วรอยนะครับโดยน้ำมันผิวส้มเกลี้ยงเนี่ยควรใช้ในความเข้มข้นไม่เกิน 1.4% นะครับและใช้วันหนึ่งประมาณ 3-10 หยดเท่านั้นพอ มันก็จะช่วยได้
โชคดีใช้ไป4หยดเอง <laughs> ไม่เกิน <laughs> ไม่งั้นทำอะไรจะเกินอยู่ตลอดเวลาเลยครับแต่มันหอมจริงนะฮะมันหอมจริงแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกเนี้ยมันมีประโยชน์แล้วมันก็ มีโทษด้วยดูให้ดีว่าเราเหมาะกับอะไรแต่ที่มีประโยชน์กับท่านแน่ๆครัวคุณต๋อยยกทัพ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ที่เซ็นทรัลพระราม 2 ลานโปรโมชั่นชั้น
ครับ
1 เราจัดกันจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะครับอย่าพลาดของอร่อยรอท่านอยู่ที่นั่นและข้อความสำคัญที่สุดอันนี้ติดยาแล้วฮะ <laughs> เพราะข้อความสำคัญที่สุดก็คือว่าปีหนึ่งไปหนเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวพระราม
หอมดี ใช่ครับ
2 พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับ
กุ้งหมึกครีมมี่ครับ น้ำซอสก็พิเศษจริงครับ
มันครีมมี่แล้วมันละมุนมันนวล
พอกินเข้าไปมันแปลกใจมาก
น้องมุกชอบกินหม่าล่าไหม
ชอบค่ะ
และชอบพี่หม่าล่า
ครัวคุณต๋อย